การทำโจทย์ลักษณะนี้นะคะน้องๆ มันจะเป็น ราก ซ้อนราก ซ้อนกันไปเรื่อยๆแบบนี้ ไม่มีที่สิ้นสุด วิธีการทำโจทย์แบบนี้ก็คือ เราจะมอง เจ้าก้อนนี้เป็นก้อนก้อนหนึ่ง <coughs> เป็นก้อนก้อนหนึ่ง แล้วเราก็จะแทน เจ้าก้อนนี้ให้เป็น <coughs> ค่า x ทุกคนจำ ทุกคนดูบรรทัดนี้ไว้นะคะ สำคัญมาก เราให้ก้อนนี้เป็น x แล้ว ต่อมา เราจะทำให้ รากตัวนี้หายไป โดยการ เขาเรียกว่ายก กำลังสอง ทั้งสองข้าง ทั้งสองข้างของสมการ ปึ๊บ แล้วก็ยกมา เอาไปกำลังสอง ปึ๊บ ปึ๊บ ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ยกกำลังสอง เมื่อยกกำลังสองมาแล้วจะทำให้อะไร จะทำให้ รากตัวนี้หายไป ปึ๊บ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังสอง พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราจะ แทนค่าต่อ เราจะแทน ตรงนี้ก้อนตัวนี้นะคะ ด้วย x เพราะมันก็คือลักษณะเดิมที่มันเคยแทนมาก่อนหน้านี้ ก็จะได้ว่า 2 บวก x เท่ากับ x กำลังสอง ทีนี้ก็ย้ายข้างธรรมดา x กำลังสอง ลบ x ลบ2เท่ากับ0ทีนี้เราก็แยกวงเล็บธรรมดานะคะ ปึ๊บ ในวงเล็บก็จะได้ x คูณ x ตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไร 2 คูณ 1 ลบ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น บวก มาถึงตรงนี้แล้วยังไงต่อ มาถึงนี้ก็จะได้ว่า x จะมีค่าเป็น 2 หรือ x จะมีค่าเป็นลบ1 x มี2คำตอบ x มี2คำตอบก็คือเป็น2หรือเป็นลบ1แต่มาดูจากโจทย์เขาบอกว่า ทั้งหมด อยู่ในเครื่องหมายราก เพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ย จะไม่มีทางเป็นค่าลบเด็ดขาด จะเป็นค่าบวกได้เท่านั้น คำตอบของข้อนี้ก็คือ 2 ค่ะ